โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มหัวใจ TikTok นะครับโดยเว็บไซต์ของ LikeKM นะขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ให้ไว้ในคอมเมนต์นะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ อ่าหลังจากสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าเว็บไซต์จะประมาณนี้นะครับให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับสามารถเลือกดูได้เลยนะตรงนี้อ่าผู้จะเป็นตัว TikTok บริการดีที่สุดนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับจะเป็นบริการถูกใจนะครับอ่านี่นะคนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับกดเข้าไปนะ แล้วก็ คำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับตรงนี้อ่าวิธีการลิงก์ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของตัวเองนะครับที่ต้องการปั๊มหัวใจนะ อ่าผู้จะเป็นคลิปนี้นะครับอ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะ เอามาใส่ในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกปริมาณหัวใจที่เราต้องการปั๊มนะครับผมจะเทสสักหนึ่งร้อยก็ได้นะหนึ่งร้อยหัวใจหรือว่าถูกใจนะครับอ่าสี่บาทเท่านั้นนะครับสั่งซื้อเลย นี่นะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับรหัสสองสองสองศูนย์นะแล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะ สองสองศูนย์นะครับนี่นะเรียบร้อยรอดำเนินการอยู่นะครับผมอ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เติมเงินนะครับผมจะสอนวิธีการเติมเงินเลยนะครับคลิกไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับมีสามช่องทางนะสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ซองกระเป๋านะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินก็สามารถติดต่อแอดมินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่า นี่นะ แจ้งยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งแอดมินได้ตลอดนะสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นให้ใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับตัวนี้นะเลขข้างหน้านี้นะครับ อ่า ผมจะดูยอดไลค์เราขึ้นไหม อ่า เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดหัวใจนะ ที่เราเพิ่งปั๊มไปเมื่อสักครู่นะครับไวมากนะไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะนี่นะครับ ใครที่สนใจปั๊มหัวใจหรือว่าถูกใจของ TikTok นะผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ